ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube มื้อนี้มาเบิ่งห่านสองรุ่น ห่านโข่ง เบิ่งห่านโข่งเด้อพี่น้อง ลูกห่านโข่ง มานี่ มานี่ นี่ห่านโข่งดูเนี่ย โอ้ ออกกรงบ่ได้แล้วครับ คับกรง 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 หวงหลาย ห่านโข่ง เสียงดังวะพี่น้อง เมื่ออีโตนี่ก็สิไปนำเขา อันนี้ห่านเล็ก ไข่เกือบ 20 หน่วย ได้ 2 ตัวพี่น้อง มานี่มา จับลาบจำเป็นหยังล่ะ ฮ้องดีแท้ ดูสิ ตอนออกมาคือตัวเหลืองๆ พอใหญ่ขึ้นมาคือตัวสีขาว อ๋อ ไป ฮอน ฮอน อ๋อ อ๋อ จับลาบกันนะ อ๋อ บ่ได้ถ่ายห่านให้เบิ่งโดนแล้วพี่น้อง ดูพุ้นอะ นะ เป็นหยังเนาะ พ่อปัว เจ็บขา ขาไปถืกหยังมานะลูก เบิ่งดู เจ็บขาไปเฮ็ดหยังมาเนาะ ไปถืกหยังมาเนาะ หึ ข้อขามันนะครับ ไปถืกหยังมาบุเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง มันฟักไข่ มันมีจักหน่วยบุเนี่ย นี่ก็เพิ่งเลิกงานครับ กลับมาวุ่นวายแต่ละมื้อ วุ่นวายแต่กับห่าน นี่ไง อีหัวดอน บุ้ย มึง มันหายหลาย ไหนดูไข่ดิ มีกี่ฟอง ไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟอง ขนมันนิ่มนิ่ม มีไข่ห้าฟอง เพราะว่าผมก็เอาไปกินจักหน่อยวะ เอาไปกินสองฟอง กินบ่ทันครับพี่น้อง ห่านอันหลายแม่ เดี๋ยวแม่นั่นก็ไข่ แม่นี่ก็ไข่ ผมก็เอาไปกินเลย อุ้ย นั่นนั่น แหบแหบ ไปเบิ่งลูกห่านดีกว่า เสียงดังนะพี่น้อง จะร้องทำไม ขาเป็นหยังเนาะ ถืกอีหยังบาดขาเนาะเนี่ย เจ็บขาเลย มันมีตัวผู้ตัวเดียว เป็นหยังประยุทธ์เจ็บขาเด้ ประยุทธ์เจ็บขาพี่น้อง ไปก่อนดอกพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับผม